พอประมาณเดินกันเป็นคู่ห่างกันครึ่งก้าวพระอาจารย์บอกแล้ว มือขวาประกบมือซ้ายก้มศีรษะลงพอประมาณ
กิจกรรมค่ายอบรมวัฒนธรรม
ใครทำไม่จริงสาธุเออ
สิบเก้า ตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กิจกรรม ปฏิบัติธรรม เดินจงกรม ณ โคกหลังนคร วัดคลองแห ห้านาฬิกา ทำโดยพระอาจารย์สมศักดิ์ และคณะนักเรียนและคุณครู โรงเรียนแสงทองวิทยา อำเภอหาดใหญ่